ก็ให้ ทุกท่าน ได้พยายามทำความรู้สึกตัวให้ทั่วพร้อม ให้มันหายง่วงเหงาหาวนอนกัน มันสว่างแล้วนะมันสว่างแล้ว วันใหม่มาถึงแล้วนกกระเหว่าร้องฟ้าจะสางตีห้าแล้ว เราตื่นกันมาตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองมาทำความเพียรกันเนี่ย เพราะว่าสมควรที่ เราจะได้มาทำความเข้าใจ รู้จักสิ่งที่ควรรู้มากๆขึ้น อย่าให้มันง่วงเหงานอนมากนัก สมควรเลยนะ นอนนี่มัน ไม่มากนักหรอกร่างกายมันต้องการ สองชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนี่ก็ เต็มอิ่มแล้วยิ่งเรามานั่งสมาธิกัน เด็กๆเดินๆเนี่ยถ้าจิตใจเราสงบ ความฟุ้งซ่านความปรุงแต่งอะไรมันไม่มีเนี่ย มันก็เหมือนกับนอนหลับ ตื่นนอก นะตื่นนอก หลับนอกตื่นในตื่นในหลับนอก ถ้าไม่มีสติมันก็มันตื่นนอกหลับในเหมือนเหมือนรถที่เขาขับไปแล้วมันคว่ำมันชนตกถนน เขาว่าหลับใน พวกเรานี่ หลับนอกเสียก็มาตื่นข้างใน อย่างนี้ มันไม่น่าจะมีความง่วงเหงาหานอนมากพยายามปรับปรุงสร้างความรู้สึกไว้ส่วนสูง เฉพาะหน้ายกมันขึ้นไปส่วนสูงนะจะรู้จักว่าทำยังไงมันจะหายง่วง ถ้ามันไม่ <coughs> หายเลยมันยังจะง่วงจะซึมอยู่ก็ เอาใหม่ ไป ล้างหน้าลงไปในท่าน้ำนั่น <laughs> ล้างหน้าไม่ได้ซื้อสักบาท เอาเอาน้ำใส่ในในอ่องมือในฝ่ามือปิดรูจมูกไว้สักข้างนึง สูบเข้าไปแรงๆ เข้าไปล้างท่อหายใจล้างท่อ ออกซิเจนซะ ให้มันแสบเข้าไปในสมองนะเคยเป็นไหมตั้งแต่ตอนเด็กๆตอนที่เล่นน้ำแล้วก็น้ำเข้าไปในจมูกเข้าไป ในหัวสมองแล้วมันแสบ ถึงจะหายง่วง โซเข้าไปแล้วก็สั่งออกมา สั่งขี้มูกออกมา มันมีอะไรอยู่ในนั้นน่ะดูดีๆเสร็จข้างนึงก็ทำอีกข้างนึงก็หายง่วง เพราะว่า ถ้าเราสังเกตให้ดีๆเราจะเห็นว่าเรากำหนด สมาธิแบบอานาปานสตินี้ มันละเอียดนะ เราจะเห็นว่าลมหายใจของเรานี่ไม่เท่ากัน บางทีจมูกข้างหนึ่งเข้าคล่องอีกข้างหนึ่งมัน มันติดขัดมันเฟืดเคือง ไอ้ดูให้ดีๆแล้วหายง่วงแล้ว ถ้าง่วงเหงาหานอนกันอยู่ไม่มีทางที่จะแก้ไขนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะ พระพุทธเจ้าของเราท่านตรัสว่าอันตรายพระโหหิปริปันธโยอันตรายมากทีเดียว คือ ความง่วงเหงาหานอนความเมาอาหารความอืดอาดติดขี้เกียจเนี่ย นิทาตันติตันทิพิชัมมตา ความง่วงเหงาหานอนก็ดี ความไม่พอใจก็ดีอรติ มัทธ พัตโตมัทธพัตโต ความไม่พอใจ ในภาวะที่ตนเองเป็นอยู่มีอยู่ในสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นไม่พอใจคือขัด ติดขัด ขัดเคืองไปหมดปฏิฆะไปหมดกับทุกสิ่งทุกอย่าง หลังจากนั้นเขาบอกว่ามัทธพัตโต เมาอาหารกินมากง่วง ทั้งหมดเนี่ยล้วนแต่เป็นสิ่งที่เป็นอันตราย แก่สมาธิแก่การอบรมจิตการอบรมปัญญา เราก็ทำกันมาอย่างนี้ซ้ำๆซากๆตื่นมาตีหนึ่งตีสองเราก็มาทำความเพียรง่วงเหงาหาวนอนก็อดก็ทนต่อสู้ บางรูปบางองค์บางท่าน นี่ก็นะน่าเห็นใจ แล้วก็น่าอนุโมทนา น่าเห็นใจก็คือเห็นใจว่าง่วงง่วงไม่หายเลยนั่งหลับนั่งโงกนั่งโยกนั่งโคลงอยู่ตรงนี้แล้ว แต่ก็สู้ ไม่ยอม ไม่ยอม ตายก็ตายมันตรงเนี้ยแม่ก็น่า น่าอนุโมทนาในในการต่อสู้อย่างเนี้ยอย่างไรก็ตามนะ อินทรีย์ของเรายังไม่ แก่กล้ายังไม่พอยังไม่สมบูรณ์ยังไม่เต็มเต็ง ก็ต้องอดก็ต้องทนต้องทำอะไร ต่ออะไรกันที่เรียกว่า สั่งสมอบรมเพิ่มเติมบุญญาบารมีกันไปอย่างนี้วันหนึ่งก็จะเต็ม มันเหมือนกับเราเดินทาง เราก็ไม่หยุดแหละมันจะช้าหรือจะเร็วเราก็เดินของเราไปเรื่อย ให้จุดหมายปลายทางมันไม่หนีไปไหน เราจะไปกรุงเทพ หรือเราจะไปเวียงจันทน์ กรุงเทพมันก็ยังอยู่ตรงนั้นแหละเวียงจันทน์ก็อยู่ตรงนั้นมันไม่หนีไปไหนจากเรา ถ้าเราหยุดกรุงเทพก็หยุดอยู่ตรงนั้น ถ้าเราเดินไปมันก็ยังอยู่ตรงนั้นน่ะ ทำไมมันจะไม่ถึงเดินไม่หยุดเดินไม่หย่อนไม่ใช่ว่ามันวิ่งหนีจากเรา วันละคืบละศอกวันละแขนละเม็ดละวาก็ว่ากันไปอย่างไรก็ตามเราพยายามกันอยู่อย่างนี้ มันมีผลนะแต่ท่านทั้งหลายอย่าใจร้อน ผมอยากจะเตือนอยากจะบอกท่านทั้งหลายอยู่เสมอว่า เราทุกคนมันมีความอยาก ปฏิบัติธรรมก็ต้องทำด้วยความอยากตั้งอยู่บนพื้นฐานของความอยากคือตัณหา ถ้าไม่อยากก็ไม่มาทำไม่มาประพฤติไม่มาปฏิบัติ ไม่ข่มจิตข่มใจมา เมื่อเหงาหานอนมาทรมานกิเลสอย่างนี้ แต่ตัวความอยากนั้นมันเป็นอันตรายขัดขวาง ไม่ได้ดังอยากแล้วมันก็ท้อแท้ใจหด หูห่อแห่แห้งเหี่ยวใจ พระพุทธเจ้าของเราท่านบอกว่าตัณหาสัมภวาตัณหานิสสิตา ถ้าเราเกิดมาพร้อมกับตัณหาเนี่ย แล้วเราก็อาศัยตัณหา ไม่ว่าเราจะไปทำอะไรอาศัยตัณหา ตัณหาพาดีตัณหาพาชั่วตัณหาพา เดือดร้อนวุ่นวายครับ <laughs> มาปฏิบัติธรรมก็ยังต้องอาศัยมันอยู่ดีๆ ตัณหาที่เป็นภาวะตัณหา ทะเยอทะยานอยากในภาวะความมีความเป็น อยากเป็นผู้ประเสริฐเลอเลิศอยากโด่งอยากดังอยากบรรลุธรรมอยากรู้อยากเห็น นั่นแหละ อาศัยความอยากชนิดนั้นแหละนำให้เรามาปฏิบัติ ไปสำนักโน่นสำนักนี้หาครูบาอาจารย์ โน่นโออาจารย์นี้ ไปหาอาจารย์ไหนก็แบกความอยากไป ให้เป็นธรรมดานะเป็นธรรมดาทุกคนนั่นแหละ ทีนี้ท่านบอกว่าตัณหาปหาตพังละตัณหาเสีย ทำยังไงล่ะจะละมันได้ ถ้าละมันทันทีเลยเนี่ยมันก็ หมดเลยแห้งเหี่ยว ยังไม่พร้อมยังไม่ไม่มีพื้นฐานที่ที่พร้อมที่จะละมันได้ เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจ เมื่อคนจะเลิกสูบบุหรี่ <laughs> เลิกเคี้ยวหมากเลิกยาเสพติด เลิกทันที ยากมากเลยสำหรับผู้ที่มี ความเข้มแข็งทางจิตใจไม่พอ ก็เรียกว่าบารมีอินทรีย์ยังไม่พอนั่นแหละ อินทรีย์แห่งธรรมศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ยมันไม่พอบารมีไม่พอ คุณงามความดีที่สั่งสมมามันไม่พอละทันทีเลยมันก็ไม่ได้ มันก็เลยต้องหาอะไรมาแทนมัน เลิกสูบบุหรี่ต้องหาอย่างอื่นมาแทนหาอะไร หายามาอม พวกฮอนพวกอะไรนี่ หรือไม่เช่นนั้นก็ไปหาทำงานให้มันลืมให้เหือไหลไข่หยดให้มันชำระ ชะล้างนิโคตินที่มันสะสมอยู่ภายในยาเสพติดเนี่ยอย่างที่บางท่านพ่อแม่มาบวชเอามาที่นี่นะ ติดยาเสพติดมา มาถึงก็ไม่น่าจะอยู่ได้นอนเกลือกกลิ้งน่าเห็นใจ น่าสงสารพิษมันทรมาน แต่ก็ฝึกก็หัดก็อดก็ทน เอาทำงานบริหารอารามเหงื่อไหลไข่หยด เวลามันขึ้นมานอน ตัวดิ้นตัวงออยู่นั่นนะ พอสางไม่ไม่ได้อยู่ได้กินมันขึ้นถึงที่สุดมันก็ลดลง เหมือนพระอาทิตย์เที่ยงวันแล้วมันก็บ่าย ลดลงเอาไปทำงานเหงื่อไหลขยดออกไปมามันก็อยู่ได้มันพออยู่ได้ก็อยู่ไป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  มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ ถ้าสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นกุศลธรรมเกิดขึ้นอกุศลธรรมมันก็เสื่อมลงมันมันไม่อยู่ด้วยกันนะสิ่งเหล่านี้ไม่อยู่ด้วยกัน ตัณหาก็เหมือนกันนะ เมื่อเราเกิดมาพร้อมกับตัณหาเราอาศัยตัณหา มาปฏิบัติธรรมก็อาศัยตัณหานี่แหละพามา พาประพฤติพาปฏิบัติ แต่นี่ละตัณหาเสียจะละอย่างไร ก็หาหาอันอื่นมาแทนตัณหาที่จะทำงานคล้ายๆกัน แต่ ไม่ตั้งอยู่บนพื้นฐานอันเดียวกัน ก็เอาฉันทะ กุศลธรรมฉันโท พอใจพอใจฝักใฝ่ในความดีในความดี ตื่นมาตีหนึ่งตีสองถ้ามาปฏิบัติธรรมด้วยตัณหามันก็ท้อแท้ห่อแห่แห้งเหี่ยวว่าเราทรมานเหลือเกิน เราตื่นขึ้นมาทำความเพียรตั้งแต่ดึกมาเนี่ยทุกวันทุกวันกับครูบาอาจารย์กับเพื่อนกับฝูง ไม่เห็นมันได้อะไรไม่เห็นมันมีอะไร น่าจะเลิกได้แล้วไม่เห็นมันเป็นตัวเป็นตน มันไม่ใช่ ทรัพย์สมบัติสิ่งของที่ตื่นมาไปค้าไปขายไปทำอะไรจะได้มาเป็นเนื้อเป็นตัว มันก็แห้งเหี่ยว เอากุศลธรรมฉันทะพอใจฝักใฝ่ ในสิ่งที่ดีงาม ว่าเอ้าไม่ได้อะไรก็ช่างมัน ไม่รู้อะไรก็ช่างมัน เราก็ทำตามที่ พระพุทธเจ้าเราพระอรหันต์ครูบาอาจารย์ท่านสั่งท่านสอนให้เราได้ประพฤติปฏิบัติให้เรากระทำมา มันเป็นการดี เกิดมาชาตินี้บุญกุศลเรายังไม่พออินทรีย์ยังไม่แก่กล้าบารมียังไม่ สุกงอม เรา ก็ขอทำเพิ่มเติมไป บุญมันจะมีมาจากไหนถ้าไม่มีจากการกระทำของมากๆมาจากของน้อยๆของใหญ่ๆมาจากของเล็กๆนั่นแหละวิวัฒนาการไปคนดีทั้งหลายมาจากคนชั่วพระอรหันต์ทั้งหลายมาจากปุถุชน ถ้าคิดอย่างนี้ทำไปอย่างน้อยก็ได้บูชาพระพุทธเจ้าอย่างน้อยเราก็ไม่ได้ทำชั่วอะไร ปิดกั้นกระแสแห่งความชั่วเรามากระทำแต่สิ่งที่มันดีมันงามเป็นประโยชน์ ถ้าคิดอย่างนี้ทำไปเถอะทีนี้มันไม่ตั้งอยู่บน พื้นฐาน ของความผิดหวังสมหวังอะไร ได้ทำเท่าไหร่ก็พอใจเท่านั้นได้ทำมากก็พอใจมากว่าเออเราเกิดมากับเขา ชาติหนึ่งเราก็ไม่ได้สูญเสียความเป็นมนุษย์ที่ ดีงามเรายังได้พบพระพุทธศาสนายังได้บวชยังได้ ประพฤติยังได้ปฏิบัติธรรม ถ้าคิดอย่างนี้มันมันความสงบมันจะเกิดขึ้น เมื่อไม่หวังเนี่ยนะ อะไรอะไรมันจะเกิดขึ้นมา จะฟังให้ดี เดี๋ยวนี้มันไม่สงบเพราะมันติดอยู่ที่ความอยากให้มันสงบ เดี๋ยวนี้มันไม่ฉลาดเพราะมันติดอยู่ที่ความอยากฉลาดมันกลายเป็นโง่ ปัญญาก็เกิดขึ้นมาไม่ได้ อ้าววันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องความสุข ความสุขเพื่อความสุข การปฏิบัติธรรมในทางพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยมันจะต้องเริ่มเริ่มด้วยความสุขด้วยนะ ไม่ว่าจะทำอะไร มันจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าความสุขหล่อเลี้ยง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความพยายามจะมีผลความเพียรจะมีผลได้อย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้ไม่เอาความทุกข์ทับถมตนที่ไม่มีทุกข์ทับถม ไม่ละทิ้งความสุขที่ชอบธรรม ไม่หมกมุ่นสยบในความสุขนั้น ช่วยฟังให้ดีนะ ถ้าว่าความเพียร ความพยายามจะมีผล ได้อย่างไร ทำอย่างไรความเพียรจึงจะ มีผลความพยายามจะมีผล จะมีได้อย่างไรว่าอย่างนี้ คือถ้าไม่เอาความทุกข์มาทับถมตนที่ไม่มีความทุกข์ทับถม ไม่ละทิ้งความสุขที่ชอบทำมีความสุขที่ชอบทำด้วยนะ ไม่ละทิ้งความสุขที่ชอบทำความสุขชอบทำก็มีไม่ชอบทำก็มีเรื่องความสุขเนี่ย แต่ในที่นี้ท่านให้หมายถึงความสุขที่ชอบธรรม ธัมมิกันจะสุขังณปริจจชติ ไม่ละทิ้งความสุขอันประกอบไปด้วยธรรมอันชอบธรรม ตัสมิงจะสุเข อนะทิมุตถิโตโหติ ไม่หมกมุ่นสยบในความสุขนั้น ท่านแต่ไว้อย่างนี้ โมลปัญนาอามัชฌิมปัญนาอุปริปัญญามัชฌิมนิกาย เล่มที่สิบสี่ข้อที่สิบสองหน้าที่สิบสาม พุทธศาสนาของเรานั้นเป็นศาสนาไม่ได้ มองในแง่แห่งความทุกข์เป็นเพสบิซึมอย่างที่ คนส่วนมากเข้าใจความหมายก็หมายความว่าการประพฤติปฏิบัติการกระทำความเพียรการศึกษา การฝึกฝนอบรมในศาสนานี้ ไม่เอาความทุกข์ทับถมตนที่ไม่มีทุกข์ทับถมคือตนเองอยู่ดีๆอย่าไปทรมานมันจนเกินไป ไอ้ที่เราตื่นมาตีหนึ่งตีสอง มาฉันข้าวเวลาเดียวอยู่ในภาชนะอันเดียวเนี่ย ไม่ใช่ทรมานนะขนาดนี้ไม่ได้ทับถม ก็ดูสิพวกเราเนี่ยมีใครเป็นโรคผอมแห้งแรงน้อย มีแต่คนอ้วนๆสามเณรหัวเท่ากำปั้นมีแต่ตัว ใหญ่ๆ อ้วนท้วนสมบูรณ์แก้วจะเป็นเขาฉันก็เวลาเดียวหาตื่นดึกลุกเช้ามาอย่างเนี้ยนะง่วงเหงาหานอนไม่ใช่เป็นการกระทำความทุกข์ทับถมหรอก ความหมายของการกระทำความทุกข์ทับถม นั่นมันมันมันหมายถึง พวก อัตตกิลมถานุโยคที่ทรมานตนเองมาก พวกเราไม่ได้เสี้ยวเขาหรอก ถ้าท่านไปดูในอินเดียท่านจะพบ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าของเราว่า นะเหวะอันอนัตถภูตังอัตตานังทุกเขนะอัตภาเวติ ไม่เอาทุกข์ทับถมตนผู้ไม่มีทุกข์ทับถม เอาให้มันพอดีอย่างที่เราอยู่เนี่ยหลังจากนั้นก็ไม่ละทิ้งความสุขอันชอบธรรมฟังให้ดี ไม่ละทิ้งความสุขอันชอบธรรม ธรรมิกันจะสุขขังนะปริ จะชติ ไม่ละทิ้งความสุขที่ชอบธรรม นี่อันที่สอง ต่อมา ตัสมิงจะสุขเขอนะทิมุตโตโหติ ไม่หมกมุ่นสยบในความสุขนั้น ความหมาย ของการกระทำนี้ก็หมายความว่าอันแรกนั้น เราไม่ต้องทรมานตนถึงขนาด ให้ร่างกาย หมดสมรรถภาพในการทำงานของมัน แต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่หมกมุ่นสยบในการบำรุงบำเรอทาง ความปรารถนาความใคร่ที่ถือว่าเป็นความสุข ทางโลกโลกนั่นแหละ ไม่ละทิ้งความสุขที่ชอบธรรมตัวนี้ลำบากสักหน่อย ที่คนธรรมดาเราจะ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 รู้ว่าไอ้ความสุขที่ชอบธรรมเนี่ยมันเป็นอย่างไร ความสุขที่ชอบธรรมในที่นี้นั้นก็หมายถึงว่า ความสุขอันเกิด มาจากจิตที่อบรม ให้เกิดความสงบ เป็นความสุขที่ปาณีต ไม่แอบอิงอาศัยอามิตร ความสุขชนิดนี้ไม่ใช่หาได้เฉพาะนักบวชเท่านั้นนะ ชาวบ้าน ที่เป็นพุทธสาวกเนี่ย ประพฤติปฏิบัติธรรมฝึกฝนสมาธิภาวนาอบรมจิตลงไป ลงไป ก็จะพบความสงบ เมื่อพบความสงบก็จะพบความสุขที่ปาณีตปาณีต แต่ทีนี้ ถ้าหากว่าผู้บวชแล้วเข้ามาประพฤติปฏิบัติ มันจะเห็นได้ง่ายเพราะว่าเราได้ปลดปล่อยพันธนาการสิ่งที่ขัดข้อง ทั้งหลายสิ่งที่ทวงดึงกดดัน ไม่ให้พบสิ่งเหล่านั้นสิ่งที่กันกลาง การบวชนั่น เป็นวิถีชีวิตเพื่อให้เข้าถึงความสุขชนิดที่บอกว่าความสุขที่ชอบธรรมนี่นะ ปลดปล่อยพันธนาการทั้งหมดแล้วก็มามุ่งมาสู่ตรงเนี้ย ชาวบ้านชาวช่องเขามาไม่ได้ สนับสนุนเอื้อเฟื้ออุปถัมภ์อุปถากเราก็ได้อาศัยบุคคลเหล่านี้บุคคลเหล่านี้ก็หวังพึ่งพาอาศัยเรา ถ้าเรามีความสุขจริงๆความสุขที่มันจะเออมันจะล้น เพียงแต่เขาได้เห็นเขาก็ยังมีความสุข ความสุขเพื่อความสุขอย่าลืมนะ ความสุขของเราเพื่อความสุขยิ่งยิ่งขึ้นในจิตของเราและเพื่อความสุขของผู้อื่นอีกด้วย ผู้อื่นได้เห็นผู้อื่นได้ยิน ได้กระทำตามได้ประพฤติปฏิบัติได้รู้ได้เห็นตามเขามีความสุขทั้งนั้นนะ เราไปเห็นภาพแห่งความสงบระงับ สภาพแวดล้อมที่ เป็นธรรมชาติไม่ก่อให้เกิดอารมณ์ฟุ้งซ่านขึ้นมา เราเองก็ยังมีความสุขถ้าเราไปพบคนที่เขาสงบระงับมี หน้าตาเอิบอิ่มไปด้วยความสุขอิริยาบถละมุนละไมไม่เร่าร้อนอะไรเนี่ย เราเองก็สบายใจความสบายใจพอใจมันเป็นความสุขอันหนึ่ง ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราบวชแล้วเราไม่พบความสุขชนิดนี้เลย มันจะเป็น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 การบวชที่สูญเสียมาก โยบ้านชาวบ้านเขามีความสุขทางกาม ความสุขที่เป็นไปเพื่อความสูญเสีย สุขภาพทางจิตเป็นความสุขที่เก็บซ่อนดอกเบี้ยแห่งความทุกข์ความแผดเผาความเร่าร้อน ทีนี้เมื่อกามสุขนั้นเราก็ไม่ได้เราสละทิ้งซะแล้วเข้ามาบวช ค้นหาสุขอันปานีทีนี้สุขอันปานีนี่ก็ไม่ได้ กามสุขแบบชาวบ้านก็ไม่ได้ เพราะเราสมัครมาทางนี้ ถ้าจะไปทำแบบชาวบ้านก็ทุกข์เพิ่มกันไปอีกชาวบ้านเขาดูถูกดูแคลน เขาไม่เคารพนับถือเขาติฉินนินทาเมื่อยิ่งมีความทุกข์เลย ไม่ว่ากามสุขก็สูญเสียไปซะแล้ว ความสุขปานีก็ไม่ได้ปฏิบัติตัว เพื่อให้ได้ ให้เข้าถึง คนนั้นท่านถือว่าเป็นผู้มีชีวิตที่พลาดที่สุด พระสงฆ์องค์เจ้าชนิดนั้นมีชีวิตที่ผิดพลาดที่สุดแต่ว่าพระภิกษุผู้สละกามสุขแล้ว มิได้ตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเพื่อความสุขที่ปานี หรือฝึกไม่สำเร็จ <coughs> จึงอยู่ในฐานะที่ตกต่ำเป็นผู้พลาดจากประโยชน์ที่ยิ่งกว่าชาวบ้านที่เสพกามสุข พูดง่ายๆว่า พระไม่ดีแล้วมันก็เต็มทีกว่าคฤหัสถ์เต็มทีกว่าชาวบ้านน่าสงสารกว่าคฤหัสถ์ คฤหัสถ์เขายังมีโอกาสสุขบ้าง แบบภาษาของเขา แต่พระเข้ามาบวชความสุขจะเอาแบบโลกก็ไม่ได้ถนัด เพราะสังคมไม่เอื้ออำนวยให้จะไปทำแบบเขาก็ถูกตำหนิติฉินนินทาต้องไปทำอย่างหลบๆซ่อนๆแสวงหาความสุขทางจิตอันปราณีตก็ไม่ได้ และตนเองก็ไม่ได้ปฏิบัติอย่างนั้นหรือปฏิบัติก็เอาแต่ความทุกข์มาทับถมหน้าดำคล้ำเครียด ถือว่าผู้ปฏิบัติธรรมมองดูหน้าคล้ำหน้ามองผิวพรรณเศร้ามองอินทรีย์ไม่ผ่องใสมีอาการกิริยาทุกข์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 แผดเผา บางแห่งเราไปเห็นสำนักปฏิบัติและดูหน้าตามีแต่คนทุกข์ ทุกข์แผดเผานั่นนะ ก็เลยชั่วทั้งสองพระพุทธเจ้าว่าอุภโตภัทถะ ชั่วทั้งสอง อุภะแปลว่าทั้งสอง อุภโตภัทถะว่าชั่วประโยชน์ทั้งสองเลย ประโยชน์ทางแบบชาวบ้านก็ไม่ได้ประโยชน์ของพระก็ไม่ได้ เรียกว่าเต็มทีเลย มีหนำซ้ำอาจจะ ผิดหวัง แล้วก็จะแสดงออกมาจากความกดดันความ พ่ายแพ้ต่อสิ่งเหล่านั้น มาในทางผิดผิด หรืออาจจะสึกออกไปเป็นคนสมเลเทเมา ปล่อยชีวิตให้ไปตามกระแสแห่งกิเลสตัณหาเพราะตนเองได้ปฏิบัติอย่างคร่ำเครียดก็ทุกข์อย่างคร่ำเครียดไม่มีความสุข ความสุขทางจิตก็หาไม่ได้ ภิกษุทั้งหลายกุลบุตรผู้บวชแล้วอย่างนี้ แต่เป็นผู้มีความละโมบมีราคะแรงกล้าในกามทั้งหลาย มีจิตพยาบาทมีความดำริแห่งใจที่ร้ายแรงมีสติเลอะเลือนไร้สัมปชัญญะ ใจไม่มีสมาธิมีจิตพล่าน ปล่อยอินทรีย์ไม่สำรวมบุคคลผู้ที่เรากล่าวว่า มีอุปมาเหมือนดุ้นฟืนเผาผีไฟไหม้ปลายเสียแล้วทั้งสองข้าง อีกตรงกลางก็เปื้อนคูด จะใช้ประโยชน์เป็นเครื่องไม้ในป่าก็ไม่ได้ผล เป็นเครื่องไม้ในป่าไม่ได้ผล เป็นเครื่องไม้ในบ้านก็ไม่ได้ผล โภคะของคฤหัสถ์เขาก็เสื่อมไปเสียแล้วประโยชน์ที่มุ่งหมายของความเป็นสมณะเขาก็ทำให้บริบูรณ์ไม่ได้ ด้นฟืนเผาผีในป่าช้าที่เปื้อนคูดลองคิดดูจะจับท่อนปลายไฟก็จะไหม้มือ จะมาจับตรงกลางมันก็สกปรก ตรงนี้เลยขาดทุนอย่างย่อยยับ เพราะนั้นการปฏิบัติธรรมเราจะต้องให้มีความสุขหล่อเลี้ยงที่เรียกว่าความสุขโดยชอบธรรม แล้วก็อย่าละทิ้ง ไม่ว่าฝึกฝนจิตให้พบความสงบ มีความสุขหล่อเลี้ยงมีปีติเอิบอิ่มภาคภูมิใจ การปฏิบัติชนิดนี้ไม่มีอะไรเกินอานาปานสติ พระพุทธเจ้าตรัสไว้เตือนกฎมากอานาปานสติภวีตาสมาธิภวีตาปหุลีกตา อานาปานสติอันบุคคลเจริญให้มากก็ทำให้มากเนี่ย ท่านบอกว่าสันตาปณีตา เป็นของสงบปานีต สุโขจะวิหารโรอุปนุปปเนจะปาปะเกอกุสเลธัมเมฐานาโสอันตรธาเปติบูปสเมติเป็นธรรมอันทำให้เกิดความผาสุกแห่งจิต และยังบาปอกุศลธรรมอันรามก ให้อันตรธานไป เพราะฉะนั้นการมานั่งสมาธิดึกๆเดินๆหรือกลางวันที่เราเฝ้าเขี่ยวกล้ำกันอยู่เนี่ย ทำให้ดีนะอย่าทำสักแต่ว่าเล่นๆแต่ถ้าทำแล้วมันยังไม่เกิดประโยชน์อะไร <laughs> ก็อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจเอาฉันทะมาแทนมันเสีย พอใจว่าทำบูชาพระพุทธเจ้าทำตามรอยพระอรหันต์ ทำตาม ทางแห่งอริยชน ถ้าสังเกตให้ดีๆนะมันจะมีความสุขได้ง่ายมากการเจริญอานาปานสติ เพียงแต่พวกท่านทั้งหลายนั่ง คู่ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงๆสร้างความรู้สึกไว้เฉพาะหน้าข้างบนนะส่วนบนแค่คอขึ้นมา สร้างความรู้สึกไว้เฉพาะข้างหน้าความรู้สึกภายนอกเฉพาะหน้าความรู้สึกภายใน เฉพาะกับ ปัจจุบันเฉพาะหน้าภายใน หายใจเข้ายาวๆละเอียด แล้วก็ปล่อยออกมาละเอียด ยาวๆละเอียดมันจะอึดอัด มันจะรีบแย่งกันออกมาก็ช่างหัวมันตรงนี้ อย่าเพิ่งตามใจ มันจะไม่ง่วงนอนนะ ทีนี้นานๆเข้าความอึดอัดเหล่านี้มันจะปรับตัวมันเอง ร่างกายของเราที่ยืดขึ้นตั้งตรงนั้นมันก็ค่อยจะปรับลงสู่ความพอดี ร่างกายทุกส่วนหมดอาการเกร็งเป็นอาการปล่อยทางกาย ลมหายใจละเอียดเข้า เกิดความพอดี จะเกิดความสุข แปลกประหลาดขึ้นมา คือปล่อยจากอารมณ์อดีตอนาคตโดยธรรมชาติมาอยู่กับลมหายใจปัจจุบันเนี่ย ความสุขจะเริ่มหล่อเลี้ยงขึ้นมาทันทีนะ อานาปานสตินี้เป็นกรรมฐานที่ไม่ต้องการ พลังงานเผาผลาญ กินก็ไม่มากอานาปานสติเนี่ยถ้าใครไปกินข้าวมากๆผิดสเปคมันไม่เหมือนกรรมฐานอย่างอื่น กรรมฐานอย่างอื่นมันต้องใช้เรี่ยวแรงเพ่งกำหนดกฎเกณฑ์อะไรมากเลยทีเดียว แต่อานาปานสติเฉยสบายปล่อยเหมือน <laughs> ใบไม้ลู่ลมแหละเหมือนต้นไม้ลู่ลมดูธรรมชาติ เห็นการไหลเข้าไหลออกของธรรมชาติเหมือนคลื่น ในทะเลไหล